เอาละค่ะ มาพ้อกันพาร์ทที่ 2 เนาะค่ะ การที่มาอยู่แล้ว มันเจอสถานการณ์ที่เฮาบ่สามารถเอาดิโปลมาเจ้าของไปใช้งานได้ แล้วเฮาสิต้องอยู่จั่งใดนะคะ มุ้ยเว้าว่าคักโลดว่าเวลาที่เฮามาอยู่ต่างชาตินะคะทุกคน ต่างประเทศนี่ มันก็เฮ็ดให้เฮาเห็นได้ชัดเจนว่าเขาแบ่งเส้นไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะว่า ถ้าเอเชียนะคะ จั่งใดเขาก็บ่ได้เชื่อใจ 100% ทุกๆ เรื่องนะคะ มันก็สิมีเรื่องบอกเล่า 90 นั่นล่ะนะคะ แล้วที่นี่นะ ในกรณีของโตมุ้ยเองนะคะ ได้พบพ้อกับสิ่งสิ่งนี้แล้ว มุ้ยก็เลยว่าต้องเปลี่ยนแหละ ในเมื่ออายุเฮาก็เริ่มนะคะ มันก็เริ่มหลายขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็บ่แม่นเด็กน้อย เพื่อเฮาสิมารอคอยว่า ไปเรียนสักปี 2 ปี 3 ปี เฮาก็สิประสบความสำเร็จ มันบ่ชัวร์สักอย่างนะทุกคนค่ะ ด้วยคำว่าที่บ่ชัวร์ คือเฮาบ่เชื่อมั่นในจุดๆ นั้นแล้ว มุ้ยก็เลยตัดสินใจที่ต้องไปหางานแล้ว ก็เลยบอกกับแฟนว่า จั่งใดก็ตามนะ หลังจากเรียนจบภาษาแล้ว ฉันก็ต้องไปหางาน เพื่อที่จะส่งเสียบ้าน เพื่อที่จะช่วยเหลือตัวของให้ได้ ก็เลยบอกกับแฟนจั่งซี้เนาะ เรื่องที่ฉันเฮ็ดงานอยู่เมืองไทย ตัดผมอยู่ตัดผมกินอยู่เมืองไทย ถึงฉันฮักฉันแพงขนาดใด ในมื้อนี้ฉันมายืนอยู่จุดๆ นี้แล้ว ฉันก็ได้เห็นความเป็นจริง คุณค่าของความเป็นจริงมันเป็นจั่งใดนะคะ ก็เลยเว้ากับแฟนจั่งซี้ แฟนก็เลยว่าอย่าไปยึดติดกับมันหลาย เพราะว่าจั่งใดก็ตาม เฮาก็ต้องได้ไปหางานใหม่อยู่แล้ว ก็เลยเว้าจั่งซี้เนาะค่ะ เรื่องนี้มันเฮ็ดให้มุ้ยได้คิดทบทวนหลายๆ เทื่อ เพราะว่าบ่แม่นแค่เฮาได้ศึกษามาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ เพื่อนๆ นะคะ ที่เขามีปัญหาในกรณีเดียวกัน ก็ได้เว้าได้จาได้ให้ยินนั่นเองเนาะค่ะ มุ้ยก็ได้ยินมาคือกันเนาะค่ะ บางคนก็ลัคกี้เดย์นะคะ บางคนก็ทั้งชีวิตเขาลัคกี้ตลอดนะคะ เฮ็ดหยังก็ประสบความสำเร็จ แต่ว่าของเฮาสิไปเสี่ยงดวงคือของเขาก็บ่ได้นะคะ เขาเป็นไพ่ใบใหญ่แม่นบ่ เบอร์ใหญ่ ของเฮามันได้แต้มก็ขึ้นศูนย์หลามาเลยนะคะ ต้องเริ่มสเต็ปใหม่นะคะ ทุกอย่างมันต้องเริ่มใหม่หมด เฮาก็ต้องทำใจอีกนั่นแหละครับทุกคนค่ะ มุ้ยก็เลยบอกกับแฟนว่าบ่เป็นหยัง ถือซะว่าการที่เฮาเป็นคนเกิดขึ้นมาแล้วนะ เฮาก็ได้เรียนรู้มีประสบการณ์ได้หลายด้านเกิดขึ้น มุ้ยก็เลยเว้าจั่งซี้เนาะค่ะ เป็นช่างแล้วบ่พอเนาะ ก็อยู่ในครัวก็เป็นนะคะ เย็บผ้าก็พอได้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็สิเอาหยังกับชีวิตชีวาหลาย บาดยังบ่ทันได้เป็นก็คือนี่ล่ะ สาวโรงงาน ก็เลยได้ไปเป็นสาวโรงงานนี่แหละทุกคนค่ะนะ พาร์ทที่เป็นพนักงานอยู่ในร้านอาหารน่ะ มุ้ยก็ได้เล่าไปแล้วนะคะ ต้องไปเบิ่งว่าคลิปใดนั่นเอง เพราะว่ามันผ่านมาโดนแล้วพอสมควรนะคะทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะ การเล่าเรื่องของมุ้ยนี่ มันก็สิเป็นตอนช่วงไปของชีวิตนะคะ แล้วก็อีกในการที่พูดคุยไปแต่ละครั้งเนาะ คอมเมนต์ที่ขึ้นมาจั่งซี้ มุ้ยก็สิได้หยิบยื่นขึ้นมาคุยนะคะ เพราะบางเทื่อนะ ตัวเฮาเองนี่เนาะ ผ่านอิหยังมา เฮาก็ยังบ่ได้แน่ใจว่าเฮาอยู่จุดนั้นมาบ่ หรือจั่งซั้นจั่งซี้ จนกระทั่งเมื่อคำถามนะคะ หรือว่าการพูดคุยในคอมเมนต์เกิดขึ้น มันสิมาสะกิดเฮาทันที เฮาสิได้รู้ทันที อ๋อ ตอนนี้บ่ทันได้เล่าสู่เพิ่นฟัง อ่ะ เฮามาคุยแหน่จักหน่อยก็ยังดี นี่ล่ะค่ะทุกคนค่ะ ข้อดีของเพื่อนนะคะ ที่เขามาคอมเมนต์ หรือว่า FC ที่น่ารักที่เขามาคอมเมนต์นะคะ มุ้ยบอกเลยว่าเพิ่นสิเว้ากระแทกแรงมาแหน่จักหน่อย หรือว่าตอนเล็กตอนน้อยมาแหน่จักหน่อย แต่เป็นคอมเมนต์ที่แบบว่าให้น้ำหนักที่ดีที่สุดของการที่คุยนะคะ พูดคุยทุกๆเรื่องเลยนะคะ แม้กระทั่งที่มุ้ยมาอยู่นี่นะคะ มุ้ยอาจจะหดหู่บ้าง บางเทื่อได้ปลดปล่อยออกมา มันก็เฮ็ดให้เฮาสดชื่นขึ้นนะคะ มีลู่ทางที่เฮาสิต้องได้เฮ็ดงานต่อไป แล้วก็ได้คุยนะคะ หลักการมันก็สิเริ่มหลายขึ้นกว่าเก่านะคะ เว้าง่ายโลด บาดนี้มุ้ยก็เลยตัดสินใจไปเฮ็ดงานนี่แหละทุกคนคะ คุยกับแฟนแล้วก็ได้ตัดสินใจ ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว ทุกคนก็สิมามักถามมุ้ยว่านะ ว่าเป็นหยังมีงานแล้ว มีงานที่ดี เป็นหยังบ่ไปสานต่อให้มันจบมันสิ้น ถ้าสานต่อมุ้ยต้องใช้ระยะเวลาไปเรียน บาดนี้เวลาเรียนของมุ้ยนั่น ถามว่ามันโดนบ่ เอาจริงๆแล้วมันบ่โดน แต่ถามมุ้ยก่อนบ่ว่า เรียนจบมาแล้วน่ะ มุ้ยสิได้เฮ็ดงานในสิ่งที่มุ้ยอยากจะเฮ็ดบ่ เพราะว่าความรู้สึก ณ ตอนที่เฮาได้ตัดสินใจแล้วว่าเฮาหยุดชะงัก แล้วก็ได้ยินคำจากเจ้าของบริษัทนั้นๆนะคะ ที่เฮาไปสอบสัมภาษณ์มา เพื่อที่จะเข้าไปเรียน เพื่อที่อยากได้ใบประกาศออกมานี่ ทุกคนคะ เขาเว้าดูถูกเฮาในลักษณะนั้น มุ้ยก็บ่อยากจะแบบว่าที่จะไปสานต่อแล้ว ถ้ามุ้ยสิเฮ็ด มุ้ยก็สิไปเฮ็ดอยู่บ้านเฮาดีกว่านะคะ มุ้ยสิไปสานต่อให้มันจบครบสูตร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ด้วยความที่มุ้ยเริ่มบ่ค่อยสบายในช่วงนั้นพร้อม มุ้ยก็เลยแบบว่าตัดสินใจเลยกับแฟนว่าจั่งใดจั่งก็ต้องเปลี่ยน เพราะอีกอย่างหนึ่งนะคะ การเรียนภาษาของเขา ยิ่งแหกกฎออกไป คือความรู้ของเฮาเนาะค่ะทุกคนคะ ยิ่งไปอยู่ได้หลายสายงาน ภาษาของเฮามันก็สิไปเรื่อยๆ ก็สิขยายโตออกไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มันก็เฮ็ดให้เฮาทั้งมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียอยู่แล้วนะคะ ทั้งสองอย่าง แต่มุ้ยบอกเลยว่า สิ่งที่มุ้ยบ่เสียเลยก็คือความรู้ในเรื่องภาษามุ้ยมาต่อเติมอยู่เรื่อยๆ นะคะ นี่แหละสิ่งนี้มันเฮ็ดให้มุ้ยได้เข้าใจว่า คนเฮามาอยู่บ่แม่นว่ามาอยู่ถ้าเพื่อที่จะเฮ็ดสิ่งที่เจ้าของรัก หรือว่าสิ่งที่เจ้าของหลงใหลอยู่ตลอดเวลา บางเทื่อนะคะ เฮาก็ต้องตัดสินใจอิหยังก็ตามนะคะ เพื่อที่สิบ่ selfish way บ่อยากจะแบบว่าให้เขาเฮ็ดให้เฮาแทบล้มแทบตาย เจ้าของสิบ่มีส่วนร่วมหยังเลยจักอย่างก็บ่ได้ นั่นคือนิสัยของมุ้ยเป็นจั่งซั้นอยู่แล้วเนาะค่ะ แล้วเนี่ย มุ้ยก็เลยเว้าว่า จั่งใดก็ตาม เพราะว่าเห็นแฟนเฮ็ดงานนั่น เงินเดือนก็ได้เนาะ ช่วงนั้นเขาก็ได้อยู่ก็จริง แต่อย่าลืมว่าแฟนมุ้ยน่ะ เพิ่นซื้อบ้านนะคะ เพิ่นก็ต้องผ่อนกลับ ซื้อ เขา มุ้ยบ่รู้จักว่าเซ็นสัญญาจั่งใดนะคะ ซื้อบ้านหลังนี้ ต้องส่งกลับให้ทางธนาคาร ทุกคนคะ บัญชีติดลบแดงตลอด เฮาต้องเบิ่งนะ บ่แม่นว่าเฮาบ่เบิ่ง ถ้าเฮามัวที่จะเอาเวลาของเจ้าของ เราเพลิดเพลินในการเรียนรู้ เราเพลิดเพลินในสิ่งที่ตัวเองรัก แม่นนะ เราได้จุดนั้นจริง แต่อย่าลืมสิว่าคุณมีคนข้างกายของคุณด้วย นี่คือสิ่งที่มุ้ยเฮ็ดให้เจ้าของได้กระตุ้นขึ้นมาว่า มันสิเห็นแก่ตัวเกินไปบ่ ทำนองนี้เนาะค่ะ แฟนก็บอกอยู่ว่า ก็ไปเรียนมันจบก็ได้ ถ้าเธอบ่อยากไปเฮ็ดงานก็ดี เธอก็ต้องไปเรียนหนังสือ มุ้ยก็ไปเรียนได้แต่ภาษานะคะ แต่จุดนั้นมุ้ยก็เลยบ่ได้ไปสานต่อหรอกในเรื่องแบบว่าความใฝ่ฝันของเฮาเป็นช่างทางด้านนี้ แล้วก็ไป คือถ้าเฮาไปอยู่เมืองไทย เฮาก็ยังได้แบบว่าประสบการณ์ที่ดีไปพร้อม แล้วก็ไปเปิดร้านได้อย่างแบบว่า เขาเอิ้นว่าอิ่มเต็มที่เลยนะคะ กับความรู้ทำนองนี้เลยเนาะค่ะ แต่สรุปแล้วเฮาก็ต้องเปลี่ยนนะคะ อย่าลืมว่าเข็มทิศมันก็ยังต้องมีหักเหไปนำทิศทางนะคะทุกคน อย่าลืมตรงนี้นะ เฮาก็คือกันนะคะ บ่ต่างกันดอกกับเข็มทิศ เมื่อมันมาอยู่ทางนี้แล้ว เฮาก็ต้องหักเหมันถืกมุมนะคะทุกคน มุ้ยก็เลยใช้ตรงนี้ล่ะ ให้มันเกิดประโยชน์ซะ อะ เวลาของฉันมันก็น้อยลง น้อยลงแล้ว บ่แม่นว่ามันหลายขึ้นเด้ทุกคนค่ะ แต่ละมื้อละเว็นนี่ เฮาอายุอานามนี่มันไปเรื่อยๆ เด้ บ่แม่นว่าเฮายังหนุ่มยังน้อยอยู่สม่ำเสมอ บ่แม่นเด้อ ให้คิดเบิ่งคักๆ นะคะ ก่อนที่เฮาสิแบบว่า ปล่อยให้ผัวทำคนเดียว ปล่อยให้ทุกคนในบ้านทำไป แล้วฉันนี่ไม่ต้องทำอะไร บ่แม่นเด้ค่ะ เฮาก็มีส่วนเฮ็ดนะคะ ต้องไปซ่อยเหลือซึ่งกันและกันเนาะค่ะ นี่แหละอยากให้ทุกคนได้ฟังจากปากของมุ้ยเองเนาะค่ะ ว่าเป็นหยังคือสานต่อบ่ได้นะคะ ไปบ่ได้แล้ว หกกะล้ม เขมรตีลังกาขว้างปังงางออกมาแล้ว ทำนองนี้เนาะค่ะ แต่ว่ามันก็บ่ได้ถึงขนาดนั้น เฮาฮู้ว่าเฮามักหยังอยู่ก็จริง แต่สิ่งที่เฮามัก มันก็บ่ได้บรรเทา มันก็บ่ได้เฮ็ดให้เฮาสนุกสุขสำบายเด้ทุกคนนะ เฮาต้องคิดหาทางที่มันได้กว่านี้อีกนะคะทุกคนคะ เปิดโอกาสให้เจ้าของไปหาหม่องอื่น เปิดโอกาสให้เรียนรู้ไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ นี่แหละเป้าหมายของชีวิต มันบ่แน่บ่นอนตายโตดอกนะคะ แต่ว่ามุ้ยเว้าคักโลด มุ้ยก็ดีใจนะคะ ผู้ใดที่มีสายอาชีพแล้วก็ได้เฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของรักนะคะ ได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เจ้าของเคยเรียนมานะคะ นี่มุ้ยดีใจนำหลายหลายอีหลี ผู้ใดที่มาอยู่เมืองนอกแล้วประสบความสำเร็จเนาะ จั่งใดก็ตามนะคะ สิ่งที่เว้าที่จาไป อาจจะดูบ่ดีปานใดเนาะค่ะทุกคนค่ะ ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้นำเด้อจ้ะนะคะ สาวสว่างก็สิเป็นคนบ้านๆ จั่งซี้ล่ะทุกคน พอได้เว้าอิหยังมาแล้วมันก็สิไปแบบว่าบ้านๆ อีหลีนี่ล่ะนะ ถ้าฮักถ้าชอบกันก็อย่าลืมเด้อจ้ะนะคะ กดคนละหนึ่งไลค์นะคะ แล้วก็ซับสไครบ์เป็นกำลังแรงใจต่อยาวๆ เด้อจ้ะทุกคนค่ะ จั่งใดก็ตามคลิปนี้ก็สิทิ้งทวนไว้ส่ำนี้นะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะทุกคน อยู่ดีมีแฮงนะคะ แต่ว่าบ่ให้ถิ่มกันไปเด้อเด้อ มาฟังกันว่าสาวสว่างจะมาเว้าอิหยังต่อนั่นเองเนาะค่ะ มื้อนี้ต้องขอตัวไปนอนแล้ว บ่ไหวแล้วนะคะ คลิปนี้ก็สิออนแอร์ตอนเช้านะคะ แต่ว่าสิเป็นช่วงใดก็ถ้าเบิ่งกันเด้อจ้ะ ไว้พ้อกันค่ะทุกๆ คนค่ะ สำบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ
มาฮอดแล้วจ้าทุกคนค่ะ มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว